สวัสดีครับผมเต้สนธยานะครับฝากกดติดตามคลิปการฝึกม้าด้วยนะครับม้าตัวนี้เป็นม้าเอ่อเพศเมียอายุสามปีครับ ครับสวัสดีครับ เอ่อ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกนะครับดูตามคลิปวิดีโอนะครับเป็นการฝึกม้าตั้งแต่ภาคพื้นนะครับ ตอนนี้ก็จะให้ม้านะครับเข้าใจ เรื่องการ บังคับน่องนะครับเป็นการควบคุมขาทั้งสี่นะครับ การบังคับน่องหรือว่าสิ่งสิ่งที่ผมทำตอนนี้นะครับ ก็คือจำลอง อการใช้น่องหรือ spur นะครับเครื่องบังคับม้ารอง ที่เรียกกันว่า spur นะครับเพื่อทำให้ม้าหนีแรงต้านนะครับในขณะที่อยู่ภาคพื้นนะครับ เรายังไม่ เรายังไม่ขึ้นไปฝึกบนหลังนะครับ เราก็จะทำให้ม้าเคลื่อนที่นะครับไปข้างหน้าก่อนนะครับเป็นวงกลมเล็กๆนะครับในขั้นตอนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะรวบรัดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับก็จะมีตั้งแต่ตีวงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาตีวงเชือกนะครับแล้วก็จะฝึกให้ม้าถอยหลังโลเลโดยการสะบัดเชือกนะครับควบคุมให้เขาถอยหลังเป็นเส้นตรงนะครับเป็นเส้นตรงนะฮะแล้วก็จะดึงกลับมาแล้วก็จะกดดันนะครับโดยการใช้ แส้นะครับ เป็นตัวชี้ทิศทางนะครับแล้วก็ตัวมือพอยให้ม้า วิ่งวิ่งตามเส้นทางที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ ปลายแส้นะครับแตะที่ตัวม้านะครับค้างไว้นะครับ ครับผมดูขั้นตอนนี้นะครับที่ผม จำลองให้ม้านะครับเดินออกด้านข้างโดยการทำ ชี้ปลายแส้นะครับแตะค้างไว้นะครับเพื่อให้ม้าหนีแรงต้านนะครับสังเกตขาม้าจะไขว้นะครับขาขวาหน้าจะไขว้ขาซ้ายนะครับขาหลังก็จะสอดนะครับนี่คือวิธีการที่ผมทำตั้งแต่ภาคพื้นนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึกทำให้ม้าเดินถอยหลังนะครับโดยการสะบัด เชือกนะครับ เมื่อม้าทำได้แล้วนะครับเราต้องหยุดปลอบใจเขาพักหนึ่งในคลิปวิดีโอของผมนะครับจะเป็นการฝึกต่อเนื่องนะครับเป็นการกดดันนะครับทำให้ม้าออกไปด้านซ้ายของผู้ฝึกนะครับ เพราะว่าจะมีไม้นะครับหรือไม้ฝึกนะครับเป็นตัวกดดันนะครับทำให้ม้ารู้จักการหนีนะครับแล้วขั้นตอนนี้นะครับเป็นการฝึกการทรงตัวของม้านะครับฝึก balance ม้านะครับให้ม้า วิ่งซ้ายขวานะครับโดยคำสั่งนะครับ สังเกตในคลิปนะครับ พอม้าทำได้ผมก็จะสั่งเขาหยุดนะครับ นะฮะ ให้เขาหยุดนะครับ พอเขาหยุดนิ่งแล้วนะครับ ผมก็จะเดินเข้าไปปลอบใจนะครับ โดยการลูบที่ต้นคอเบาๆนะครับ โดยการลูบที่ต้นคอเบาๆแล้วก็เดินออกมานะครับ จังหวะที่เดินออกมานะครับ ให้เขาเดินตามเรานะครับ ผมจะปลดสายจูงออกมาแล้วนะครับ ดูไปกันเร็วๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่พักม้าแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มใหม่อีกครั้งโดยการฝึกการตีวงด้วยเชือกนะครับ เป็นวงกลมเล็กๆนะครับ ในจังหวะทรอตนะครับ วิ่งเหยาะๆเบาๆนะครับ วิ่งรอบตัวเองนะครับ ข้างละสามรอบสี่รอบก็ว่ากันไปนะครับ พอเขาไม่ต้านเชือกของเรา เราจงสั่งเขาหยุดครับผม โอเค สั่งหยุดแล้วนะครับ พักหนึ่งนะครับ ใช้ไม้นะครับ เกาที่ต้นคอลำตัวขาเขอทำไปหมดเลยฮะ โอเค ปลายแส้นะครับ แล้วก็เริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ การหนีแรงต้านด้วยการจำลองน่องสเปอร์นะครับ โดยการใช้ปลายแส้นะครับ กด พอเขาหนีแรงต้านนะครับ ขาไขว้นะครับ นะฮะ พอเขาหนีแรงต้านที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะหยุดเขานะครับ แล้วก็ใช้ปลายแส้เอ่อลูบที่คอเขาที่ลำตัวเขาเบาๆนะครับ โอเค ทำไปเลย สังเกตไหมครับ ขาเขาจะไขว้นิดนึงนะครับ อาจจะเอ่อไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่เป็นวัน เอ่อที่สองของการฝึกนะครับ
วันต่อไปนั้นจะมีวิธีการอะไรบ้างฝากทุกท่านนะครับ กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้เต้สนธยาขอสวัสดีครับ